อะชึบอะชึบอะชึบ
ตัวใหญ่นู่นแล้ว
จุ๊บ เลยปลาเยอะเลย
เอ้า ตีกว้างถึงอ่ะ
เออโอ้ย
ขอดีถึงตรงเนี้ยเหรอตัวดี
อะชึม
แม่ตีกว้างถึงเลยไหนล่ะนู่นไปนู่นแล้วปลากินหมด
ปลากินหมดแล้วขำขำขำ
เป็นหมดแล้ว ชอบใหญ่ชอบ เฮ้ย
หัวเราะใหญ่เลย
กว้างกว้างถึงตรงเนี้ยเหรอ
อะไร ไม่ให้จับด้วย ดึงต้องดึงเสื้อไว้
ไม่ให้จับด้วย
ต้มด้วย โอ้ ไปนู่นแล้ว หาเดดิไปแล้ว
ไปแล้วดีไปแล้ว
หาเดดิมาแล้วลุยเลย
เห็นจะกินป่ะ
เอ
เห็นจะกินป่ะเห็นจะกินป่ะ
ไปสไลเดอร์กันแล้ว
ไปเล่นไหนสไลเดอร์
สไลเดอร์กันแล้ว
เนี่ยสไลเดอร์ใหญ่กว่าบ้านเจ๊กีนี่
หาดิ เออ
ว่า
เออน่าเล่นไหมน่าเล่นไหม น่าเล่นไหมสไลเดอร์อันค่อยๆ ชอบใจชอบใจชอบใจนะเว้ยเอาเลยลุย
เร็ว เร็วเร็วขึ้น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 
ลุย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลุย
กลับไว้กลับไว้กลับไว้
อ่ะเยอะ โอ้โหเท่เลยเท่เลย นู่นอยู่นู่น โอ้โหเอาอีกขึ้นกระไดดิลูกขึ้นกระได
เอาแค่นี้เหรอ
ขึ้นกระไดดิขึ้นกระได
ไปขึ้นบันไดที่ขึ้นบันไดที่
นี่มาแล้วเจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้วนี่
ไม่ชอบ
นี่ ชอบชอบ ชอบเลยเออ ขึ้น
ไว้
เออ
แรงไปหน่อย สูงไปหน่อย ไหนดิ
บันไดขึ้นบันได
ไหนนู่นนะจี
นู่น มานี่เร็วระวังหัวนะ เอออัพอัพไหลมาเลยปรื๊ดตืดนี่ นี่ ไปไหนมากๆอะแม่
ฮะ
อะเอ
เอาละถ่ายได้ถ่าย
แท็กหน้าด้วย
นี
action action
่ นี่ โอ้ยน้ำลายย้อยเลย <laughs> อ่ะกินมั่งกินมั่งเยอะ โอ้เจ๋งเลยว่ะไปทางไหนอีกทางไหนอีก ทางไหนอีกทางนี้ เอาเลย <laughs> อันนี้เออสอนน้องดิสอนน้อง บอกเดขึ้นทางนี้
นี่นี่นี่
บอกอเดขึ้นทางนี้เนี่ยขึ้นแบบเจ๊เนี่ย <laughs> เออคนละข้าง <laughs> ยิ้มด่าบานเลย
หน้าบานดีวะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไปนู่นแล้ว
เอียงแล้ว <laughs> ขึ้นได้ไหม ไปทางไหน ตึงตะดึงตะดึงตะดึงตึงอุ้ย <laughs> บ๊ายบาย
โอ้ยระวังหัว พ
ใช่
อเหนื่อยแล้ว
ขึ้นตรงนี้
ปวดหลังเลย
ลื่นปืด เย้
มีพลุด้วยนะ
เออ
ไอ้นู่นมีพลุ
ข้าวไหมข้าวอ่ะข้าวไงข้าว
อ่ะปืด ว้า ชอบเลยเดชอบเลย
หลอกกินข้าวเลยทีนี้
โอ้ย
หัวตั้ง
<laughs>
จะได้ลงสี
ตื้อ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  ขึ้นได้ไหมโอ้แข็งเก่งว่ะ เออทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นชึบชึบ ชึบระวังหัวด้วยนะคะ ระวังหัวระวังเพื่อนด้วย ชึบเออ
ระวังหัวก้มก้มหน้าก้มไว้
โอ้โหเข้าบ้านไปแล้ว โอ้โห ดูเจ๊ดิดูเจ๊ดิ ดูเจ๊ดิ นี่ ลื่นได้ไหมอันนี้ลื่นหมุนอันนี้จะเบาหน่อย
ไม่ไหวจับไม่ไหว
<laughs>
จับไม่ได้เนี่ย
อ่ะลื่นได้ลื่นให้น้องดู
โอ้ก็มีกับข้าวมากินเดี๋ยวปิกนิกเนี่ย
<laughs> ไม่ยอมวะ <laughs> ต้องป้อนไปด้วยแล้วดูแล้ว มาแล้วมาแล้วอเดมาแล้วอเดมาแล้ว โอ้โห ชอบใจเลยล่ะ <laughs>
จำได้เลยปีไปเลยเหร้อ
มาแล วมาแล้วเว้ย <laughs> ทางไหนทางไหน ทางนี้ทางนี้ ลื่น
กินระวังหมากัดนะไกล
<laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลย <laughs> ลื่นดิลื่นพร้อมน้อง ลื่นพร้อมอเด หนึ่งสองชื่อโอ้
ยังไงนะ
<laughs>
อเดไม่เลิกแล้ว
โอ้โห ได้แล้วได้ฟิลแล้ว โอ้โห <laughs>
หน้าบานดีหน้าบานดี
นะ
ทำไม
เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย งา <laughs>
จัด
โอ้ โอ้โห มีความสุขเลยเว้ยวันเนี้ย
เล่นซ้ายแล้วเล่นซ้ายแล้วแล้วดีใส่
<laughs> ไปไหนแล้วอ๋อไปไหนแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้ไปได้ไหมไปได้ไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป่
นี เออ ถือชามข้าวมาป้อนละลูก เดี๋ยวมีไปเอาข้าวมาให้ แล้ว นี่ตุ้มหนีโอ้ โหออกมันใหญ่เลย เต็มเลยเต็มเลย โอ้เต็มเลย
ฉีกให้มันหน่อยดิ อันเล็กๆหน่อย
<laughs> โอ้ มันโอ้โหเดเดดี <laughs> นี่ <laughs> ชอบเลยละยิ้มหน้าบานเลย
เดี๋ยวให้ไป
เยอะเยอะเอียง
<laughs> จิ้ว โอ้ยงำงำงำนี่
ชอบจังเลยเรา ไปเอา
<laughs>
ถือไปเก๋ไป
เฮ้ยจิ้วโหเจ๊ไปไกลเลย เจ๊ไปไกลเลย
ถือไว้เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าหน่อยเข้าหน่อย
อึบอึบนี่ปะปะ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ข้าวข้าว นี่
เอาก่อน
โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่ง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 เยี่ยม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 นี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป แอดถ่ายรูปด้วยแอดถ่ายรูปด้วยโอ้ย แอดถ่ายรูปด้วยเอา
นี่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ชึบชึบอ่ะ
เผลอเผลอเผลอ
เอาเลยโยนเลยโยนเลยโยนเลย
ถ่ายปากแก้วถ่ายให้เผลอเผลอเอาเผลอโอ้โหท่าเท่เลยโอ้โห
โอ้ ป้าป้อนลูกด้วยเด้อ
โอ้ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่
อ๋อป้อนใช่ไหม
ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อยู่บึงสีไฟกัน นี่เคเค โอ้โห
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยอย่า
เอามาเลย
โอ้ปลาก็กินข้าว
ก่อนอ้าก่อนอ้าก่อน
อดิน
อ้าก่อนอ้าก่อน
อ้ำ
อ้าก่อน
อุ้ยโดดขึ้นมาบนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วย
หนูมองไม่เห็นแล้ว โอ้โห
ถืออันนี้ด้วย
อ่ะหนึ่ง
ให้ยายกุ้งดู
อ่ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม กำลังโอ้แรงเลยโอ้มีตามไม่ทันเลย โอ้ยตามไม่ทัน โอ้โหเบรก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 นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่ทันแล้วโอ้ยไม่ทันแล้ว โอ้โหแรงเลย แรงเลย แรงแรงแรง ระวัง เป็นหมาบ้าป๋าเป็นหมาบ้า
อะไรนะ
โอ้อากาศบรรยากาศดีเลยช่วงยามเย็นนะคะ บึงสีไฟบ้านเรา
อ้าวไป
เด็กๆก็ชอบดูคนด้วยดูคนด้วย <laughs> มีต้นไม้ใหญ่ เสียงผู้ลูก นู่นเห็นเจ้ากบไหมน่ะ ฮะ เห็นเจ้ากบไหม อุ้ย อุ้ย ไปถ่ายกับเจ้ากบไหม ฮะน่ะ เจ้ากบรอน่ะเออเออ ถ่ายกับเจ้ากบไหม เออ มาฮะ อุ้ย เฮ้ย ฮะ อุ้ยอุ้ย <laughs> หนีหนี <laughs> ทำไมล่ะ กลัวเหรอ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ตามดูกบเนี่ย ไม่เอานึกว่าออดี <laughs> ไม่ได้เอาเว้นมาบายบายกบหรือบายบายนี้ อ๋อ บายบายกบเหรอ อ๋อ